สวัสดีค่ะ วันนี้จรัญญาสแตนเลสนะคะ จะพามาดูชั้นวางของนะคะ ว่ามีลักษณะแบบไหนบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นชั้นซี่แบบพับนะคะ ชั้นซี่แบบพับจะเป็นลักษณะนี้นะคะ มีร่องเล็กๆนะคะ สามารถวางของก็ได้ เก็บของก็ได้ หรือคว่ำจานก็ได้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นชั้นซี่แบบพับสี่ชั้นนะคะ ตัวที่สองค่ะจะเป็นชั้นทึบนะคะ ชั้นทึบจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้สามารถวางจานวางของเก็บเครื่องปรุงได้นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นชั้นทึบห้าชั้นนะคะ ใครที่มีพื้นที่น้อยๆสามารถใช้ ห้า ชั้นแบบนี้ได้นะคะ ส่วนตัวที่สามนะคะ ตัวที่สามจะเป็นชั้นตะแกรงนะคะ ชั้นตะแกรงตัวนี้นะคะ จะเป็นสแตนเลสท่อกลมนะคะ ท่อกลมทั้งหมดนะคะ เชื่อมไล่เป็นซี่แบบนี้นะคะ ส่วนมากตัวนี้จะใช้สำหรับวางของหรือเก็บหม้อนะคะ แต่ละตัวนะคะจะใช้งานคล้ายๆกันนะแล้วแต่ว่าลูกค้าชอบรุ่นไหนนะคะ ของเราก็จะหลายรุ่นหลายขนาดนะคะ หน้าร้านของเรามีพร้อมส่งพร้อมยกไปเลยค่ะ แต่ละไซส์แต่ละขนาดราคาจะไม่เหมือนกันนะคะ ลูกค้ามีขนาดมีพื้นที่แค่ไหนหรือพื้นที่เท่าไหร่ปรึกษาเราได้นะคะ เราสามารถทำตามพื้นที่เพราะของเราเป็นโรงงานผลิตเองค่ะ เน้นนะคะของเราเน้นเชื่อมนะคะ เป็นงานเชื่อมงานแข็งแรงทุกตัวเลยนะคะ เป็นงานเชื่อมงานแข็งแรงทุกตัวค่ะ ส่งยกชิ้นส่งยกตัวแบบนี้ไปเลยนะคะ ของเรามีขนส่งทั่วประเทศนะคะ มีรถกระบะมีรถหกล้อค่ะ ขนส่งตรงจากโรงงานเราเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าของของเราจะชำรุดหรือเสียหายปลายทางนะคะ เช่นเคยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางนะคะ จะมีน้องๆ หรือเจ้าของร้านเลยค่ะคุยเองตอบเองเลยนะคะหน้าร้านอยู่ที่อยุธยาค่ะ มีของพร้อมส่งพร้อมยกเลยนะคะ โรงงานนะคะคือตรงนี้นะคะ เป็นโรงงานของเราเองเลยนะคะ อยู่ที่ปทุมธานีค่ะ ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ